เอาละครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะพบกับผม MAXGAMING นะวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Call of Duty Mobile นะครับวันนี้ผมจะมา ขอฝึกมือกันหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าพอดีผมไม่ได้เล่นมาสักพักแล้วแหละก็ เดี๋ยวเราจะไปเล่นแรงกันนะครับตอนนี้ขอเล่นโหมดทั่วไปก่อนแล้วกันนะครับเอ้ยเดี๋ยวผมขอเอาไอ้ไอ้นี่ออกแล้วกัน ผมขอเล่นเป็นทีม deathmatch แล้วกันนะเพราะว่ามันเล่นได้หลายรอบดีนะครับถ้าเกิดว่าไปเลือกเป็นทีมแบบ สุ่มให้วางระเบิดนี่ก็เล่นได้ รอบสองรอบก็จบแล้วนะครับผมอันนี้ก็มีโอกาสได้ยิงหลายตัวหน่อยพอดีผมขออนุญาตมาฝึกมือนิดนึงนะครับพอดีผมไม่ได้เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผม โอเคเรียบร้อยมาแล้วครับผม เดี๋ยวขอ test ด้วยปืน พี ดี ดับเบิลยู ก่อนละกันนะครับผม เรียบร้อยครับผมศพแรกผ่านไปอุ๊ยแม่งเก็บสามเว้ย ศพแรกผ่านไปนะเมื่อกี้ เรียบร้อยครับผมศพที่สองมาแล้วฮะ ค่อนข้างจะเหนื่อยหน่ายนิดนึงนะฮะ เล่นค่อนข้างยากเลยนะครับ ศพที่สามเรียบร้อยครับผมจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบครับผม ง่ายๆเลยฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไม่เข้าเลยฮะ อุ๊ย ไม่น่าออกไปเลยเมื่อกี้คือผมบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้เล่นมาสักพักแล้วแหละมันทำให้ผมฝีมือ drop ลงไปเยอะเลยนะ อุ๊ย โดนข้างเข้าอะไรวะ เมื่อกี้เกือบได้หมดแล้วสองตัวนะฮะเสือกโดนข้างเข้าเฉยเลย จบกัน อุ๊ย มึงมาตั้งตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย เรียบร้อยครับแตกไปอีกหนึ่ง <laughs> แม่งโผล่มาพอดีเลย เรียบร้อยครับแตกไปอีกหนึ่งฮะสวยพี่สวยเลยฮะ เรียบร้อยครับสวยครับ ผมเลยชอบชอบการเล่นแบบนี้เลยฮะ เรียบร้อยครับผมแตกไปอีกหนึ่งหลบก่อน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  เกือบตายฮะ เรียบร้อยครับแตกอีกหนึ่งฮะ อุ๊ยโดนหลังเข้าอะไรเนี่ย เรียบร้อยครับแตกอีกหนึ่งฮะสวยพี่สวยฮะ มาดิ อุ้ยอะไรเนี่ยใครเอาระเบิดมาลงกูวะไม่แมนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาโดนกูไปบ้าง เฮ้ยใครมาเล่นอะไรวะ เอาได้ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาเฮ้ยมันมาจากไหนวะ เฮ้ยมาจากไหนวะ เฮ้ยพวกกูก็อยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอวะเอ้า ไม่เซียนนะครับไม่ได้เรียนมา ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะเรียนมา ตอนนี้ผมเลิกเรียนแล้วฮะ หัวแตกไป เอาอีกแล้วครับหลังเข้าอีกแล้ว ทำไมใครมันชอบปล่อยให้หลังเข้าวะโอ้อะไรเนี่ย อันตรายจากภัยใกล้ตัวนะครับ แม่งชอบมาข้างหลังทุกทีเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โอเค จบแล้ว เฮ้ย victory เฉยเลย เอ้า สวยดีงานเนี้ย ก็ได้ที่สองนะครับผม คะแนนก็ต่างกับที่หนึ่งลิบลับเลยเนาะ อืม เอาละครับผมก็มาต่อกับแมตช์ที่สองกันเลยนะครับผมก็ เมื่อกี้ผมได้หาห้องแล้วโคตรนานเลยฮะ ซึ่งไม่รู้ว่า เขาเลิกเล่นกันแล้วหรือยังไงนะครับผม ไม่ค่อยมั่นใจอยู่ดีนะ อุ๊ย โดน first blood เลย คนแรกเลยเนี่ย ไม่ไหวเลย นี่กูเล่นอะไรของกูเนี่ย โอ้โหโอ้โห สไลด์มาซะเท่เลย โดนเพื่อนกูยิง สวนดับ ตายคาที่ฮะ มันเกิดอีกฝั่งแล้วนี่หว่า เรียบร้อยครับผม แตกไปอีกหนึ่งตัวฮะ สบายๆไหมครับ เรียบร้อยครับ แตกหนึ่งตัว รวมถึงเพื่อนกูด้วย ไว้อะไรเอาไว้อะไร เรียบร้อยครับผม แตกไปอีกหนึ่งตัว โอ้ย เพื่อนกูดักเก็บซะอย่างนี้ ยังไงก็ชนะอยู่แล้วฮะ เหลือๆเลยฮะ เรียบร้อยครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนแม่งล้วงคืน โดนแม่งล้วงคืน เล่นเกิดสกไกลเลยนะเนี่ย เอาได้หนึ่งตัวอีก เรียบร้อยครับ หนึ่งหัว แตกไปอย่างสวยงามอะ เสียงดังปักเลยอะ ผมจะเล่นแบบ หรูหราให้ดู นี่ นี่ทีเดียวแตก แตกไหม แตกไหม อุ้ย โอ้โห โดนหน้าตัวเอง เจ็บครับ เจ็บ เรียบร้อยครับ หนึ่งตัว สวยงาม เรียบร้อยครับ สวยงามอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวลบก่อน ลบก่อน ลบก่อน เรียบร้อยครับ สวยงามครับ อุ้ย หลังเข้าอีกแล้ว เรียบร้อยครับ สวยงามเลย หัวแตกไปดี และอย่างชอบเลยฮะ เอาเรียบร้อยดิ สวยหรูหมูกระทะครับผม
ชนะเฉยเลยก็คะแนนยังโอเคอยู่เนาะยังอยู่ที่สองอย่างเดิมนะครับ
ก็ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ที่ตาที่สามแล้วนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเราจะเอาชนะได้หรือเปล่านะครับ โอ้ first blood อีกแล้ว ไอชิบหาย อารมณ์เริ่มร้อนแล้วฮะ มันเริ่มไม่ค่อยเข้าใกล้เข้าเข็มเท่าไหร่แล้ว เล่นค่อนข้างยากนะครับ ชอบเพอ ชอบเจอมันมาจ้าเอ๋ในเนี้ย กูก็ไม่รู้อะไรของมันนักหนา โอ้ยมันเห็นกูอีกแล้ว แล้วเดี๋ยวกูก็โดนแม่งต้มตุ๋นอีก นั่นไงนั่นไงนั่นไง เอาละเอาละเอาละ โอ้โหโอ้โหแม่งดักซะอย่างนี้เลย กูจะออกยังไงวะเนี่ย ไปก็ได้ไอ้เหี้ยไม่ไม่อยู่แล้วไอ้ช่องคลอดเนี่ย โอ้โหได้หนึ่งตัว ไอ้เหี้ยเสือกแรกด้วย อ๋อเรียบร้อยดิ หลายคนคงสงสัยนะว่าทำไมผมถึงไม่เล่นพวก sniper หรือ shotgun หรืออะไรบ้างนะครับ พอดีผมบอกตรงว่าผมไม่ชำนาญฮะ ผมเล่นไม่เก่งเลยก็ได้ครับ เล่นไม่เป็นเลยดีกว่า พูดพูดพูดอย่างนี้ โอ้ยเหี้ยแม่งเล็งไม่ได้อีก เออ นั่นแหละ เรียบร้อยครับหนึ่งหัวไป เบาๆฮะ เบาๆ โอ้ย เอาได้ ได้อยู่ ได้อยู่ ไอ้เคียนี่มามึงมายังไงเนี่ย มึงจะเอามีดมาวิ่งยิงกูอีกแล้ว มีดมันยิงไม่ได้ เอาเล่นสกูเหวอเลยดิ เอาดิ อุ๊ย ต้องใช้ความเร็วสูงบ้าง เออ ไปละไอ้เหี้ยกูไม่อยู่ละ อันตรายชิบหายเลย อันธพาลก็เยอะนะครับตรงนี้ เนี่ยหลบส้นตีนอะไร มึงหลบส้นตีนอะไร มึงยิงอะไร มึงเลงอะไร เลงอะไร เอาไป นัดหนึ่งโอ๊ย อื้อหือ อะไรเนี่ย มึงเอาฮอมาล่อนหน้าหัวกูได้ยังไงวะ ลองตัวแล้วยิงแรงๆหน่อย แบบนี้เออ ให้มันได้แบบนี้สิ ทีมต้องการคนอย่างนี้ฮะ ทีมไม่ต้องการคนแจกครับ นี่กูบอกตัวเองใช่ไหมเนี่ย เอาอะไรวะ ได้หนึ่งแลกหนึ่งอ่ะ ไม่สวยเลยครับรอบนี้ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่ โอเคครับผมตาที่สี่มาแล้วฮะ ผมต้องขอพูดก่อนเลยนะครับว่าไม่ ไม่ใช่ซีรีส์แบกทีมนะครับ เป็นฝึกมือเล่นๆเฉยๆนะ พอดีผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เพิ่งเพิ่งจะกลับมาเล่นนะครับ อุ๊ย พูดไม่ทันจบเลย คือเพิ่งกลับมาเล่นนะครับ ผมต้องขอพูดไว้ตรงนี้เลยนะ ว่าไม่ใช่แบกทีมหรือซีรีส์หรือว่าอะไรนะครับ เรียบร้อยครับ สวยไป อาจจะต้องใช้ปืนที่มันแบบค่อนข้างเชี่ยวชงชำนงชำนาญหน่อยนะครับ แบบนี้แหละฮะ ไม่ใช่ซีรีส์แบกทีมนะครับ อย่าเหมารวมกันนะครับ ผมบอกก่อน เพราะว่าซีรีส์นั้นมันเป็นซีรีส์คนเก่งฮะ อันนี้เป็นซีรีส์คนอ่อนนะ ต้องตายสักคนหนึ่งอะ เออ สวย เรียบร้อยครับ ซีรีส์คนเก่งมาแล้ว ไม่ใช่ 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 คนละซีรีส์กันฮะ อุ๊ย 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 แหมมึงจะมาลาดกูตรงนี้เหรอ ไม่ไหวนะ เฮ้ยเฮ้ยหยิบปืนเฮ้ยหยิบปืนไม่ได้ ไม่ใช่หยิบปืนหยิบมีดโอ้โหก็ผิดอีกอะไรเนี่ย กูเล่นของใหญ่แล้วไม่เอาละเหนื่อยใจฮะ สักทีเหอะเออเอาไอ้เหี้ยไม่ได้สักตัวเลย อะไรกันเนี่ย เออนั่นแหละแตกไปหนึ่งหัวฮะ ไอ้เหี้ยนี่แม่งยืนนิ่งเลยวะ อ่ะสวยอีกหนึ่งหัวฮะ แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่จบเร็วนะผมพูดไว้ก่อนเลยอุ๊ยได้อีกหนึ่งหัววะ เหี้ยอะไรมันจะโชคดีประมาณนี้วะ กูยิงเล่นมั่วแล้วเนี่ย อ๋อได้ได้ได้เฉยเลยครับสุดยอดเลยครับท่านผู้ชมทุกคน ไอ้เหี้ยเราแม่งเก่งวะ กูตั้งเป็นซีรีส์แบกทีมไปดีไหมเนี่ย อุ้ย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 ไอ้เหี้ยแม่งยังไม่ spawn นี่ว่ะ โอ้ได้สองตัวครับ normal kill ไปเบาๆฮะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งโอ้โหโอ้โหโอ้โหเยอะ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  เดี๋ยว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 กูช่วยขอปล่อยของก่อนขอปล่อยของก่อน อืมหนึ่งคิวก็เอาครับยังไงก็ได้ครับกูตอนนี้ เอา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 ไปเอาไปเอาไปรับรับไอ้เหี้ยไม่โดนสักตัวเลยกูเล่นเองก็ได้ว่างานนี้ เหนื่อยใจกับไอ้พวกปืนระบงปืนระเบิดฮะแม่งไม่มีผลส้นตีนอะไรเลย เนี่ยฮะ เห็นปะเห็นปะ เล่นลำบากอะปืนพวกนี้ ต้องอาศัยดวงเอาครับ อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยตัวเดียวอีกแล้ว มันไม่ได้สักสามตัวปะ เฮ้ยทำไมมันเล็งง่ายจังวะ ดูดิดูดิ แมตช์นี้มันแบบยืนยืนนิ่งให้ยิงเลยฮะดูดิ ก็ เอ็ม วี พี แน่นอนรอบนี้ฮะผมบอกเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นกูฮะ นี่ครับผมจัดไปเลยครับ เอ็ม วี พี MAXGAMING นะฮะคะแนนตั้ง สามพันหกร้อย นะครับทะลุเป้านะครับเป้าขาดเลยนะฮะ โอเคไปดูตาต่อไปกันเลยดีกว่าครับผมแมตช์ที่ห้าแล้วนะผมขอเป็นแมตช์สุดท้ายแล้วกันนะครับ เราเล่นเก่งอยู่เกมเดียวมันก็ไม่ค่อยดีนะครับจะได้เล่นเก่งหลายๆเกมนะครับแล้วเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าผมจะ cast เกมอะไรก็ค่อยๆคอมเมนต์นะครับได้เลยนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอีกนิดเดียวอะไรเนี่ย เรียบร้อยครับหนึ่งตัวแตกไปเบาๆครับเบาๆเดี๋ยวคนอื่นได้ยินฮะ เราแม่งโหดเกินฮะ ดูก็รู้ฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮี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 ยอะไรวะเนี่ยตกใจหมดเลย เอ้าโอ้โหข้างหลังอีกแม่ง ลำกล้องแม่งอย่างยาวเลยแล้วกูเปลี่ยนปืน พี ดี ดับเบิลยู ไม่ได้โอ้โหกูจะแบกทีมให้ซะหน่อยเห็นไม่ได้ขึ้นว่ากำลังแพ้เลยเนี่ย อุ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับมึงวางอะไรไว้ที่พื้นวะมึงไม่เก็บของมึงไปด้วยวะตายห่าแล้วยังจะ อันนี้กูอีกเหรอ เฮียกูไม่ไปแล้วกูกลับก็ได้วะอายเขาไอ้เฮียอันตรายด้วย ข้างหลังกูแล้วปืนแม่งลำแสงแต่ละอันนะครับอย่างยาวไปดูโอ้โห อะไรของมึงเนี่ยมึงมึงพกมาซ้อมฆ่า โอ้โหไม่มีความแม่นเลยไอ้เฮียแล้วมึงไม่เปิดเกาะให้กูด้วยวะเฮ้ออะไรเนี่ย ได้ไม่พึ่งมึงก็ได้เดี๋ยวกูจัดเอง นี่ยังไงล่ะ อย่าหาว่ากูไม่เตือนนะ พวกมึงเล่นแรงกับกูเอง เริ่มแบบ ฮึกเหิมแล้วครับหมั่นไส้แล้วครับ เขาได้เข้าเข็มแล้วครับรอบนี้ ไอ้เหี้ยสไนเต็มบ้านเลยเว้ย อุ้ย เออแม่งสไนเต็มบ้านเลยวะ ถ้าเอาระเบิดมาลงสักลูกนึงนี่ผมว่าน่าจะ ได้เป็น เค เอฟ ซี น่าได้ไก่หนึ่งถังเลยครับไอ้เหี้ยนั่นมันเล่นอะไรของมันวะน่ะ เล่นซาหัวกูเกือบไปแล้วมึง อุ้ยเอ้าไอ้เหี้ยโดนอะไรวะ โอ้ยส้นตีนนี่มึง ไม่เกรงใจกูเลยเอาอะไรมาบินเหนือหัวกูอีกแล้ว อืมกูไปก็ได้วะกูมายิงแค่นี้แหละเอ้าโอ้โหใครมันขึ้นมาอยู่บนหอวะเออนั่นแหละระเบิดไป สามสิบสามเอ็ดครับ คะแนนมันยัง ได้อยู่ครับก็ดูฮัลลูฮัลลา ลูหลาปาจิงโกะนะครับ เอ้าไอ้เหี้ยเดินไปเหยียบมันอีก ขอสักตัวก่อนเออนั่นแหละได้อยู่ไอ้เหี้ยข้างหลังนี่ก็ยิงกูจังเลย คือเหมือนกับ เหมือนกลัวกูไม่ตายอ่ะเหี้ยทำไมตะไนมันอยู่ไกลจังวะ เออได้สองตัวโอเคอยู่ ไปก็ได้วะไอ้เหี้ยเริ่มเยอะละ อันตรายครับ อืมนั่นแหละสวยงาม อืมมันไม่โดนว่ะ โอ้ไม่ตายอีกต่างหากแพ้ว่ารอบนี้ โอเคกูไม่ได้คิวสุดท้ายแล้วอย่างน้อย เฮ้ย ไม่ใช่กู โอเค รอดตายไป โอ้โห ปืนกำลังมาเลยอะไรเนี้ย แพ้ครับรอบนี้ โอเคครับ ก็ได้ สิบห้า คิวเนาะ เอ็ม วี พี เนาะ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามจนถึงคลิปณวันนี้นะครับผม ก็ต้องขอบคุณทุกคนอีกรอบจริงๆนะผมถ้าชอบคลิปอย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกับผมในการครั้งหน้านะครับ ขอบคุณที่อยู่ร่วมกันมานะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ